เข้า 3 ตัวโต๊ด 125 นะครับ เลขที่ออกก็คือ 8521 ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุดเดช Channel สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ทั้ง FC เก่าและ FC ใหม่ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจและก็ขอบคุณท่านที่กำลังจะติดตามนะครับ คลิปนี้เรากลับมาพบกับหวยลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ 12 พฤษภาคม 2566 เป็นแบบสูตรคำนวณด้วยโปรแกรมนะครับ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ ผิดถูกว่าไปตามสูตร ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางการเสี่ยงโชคเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะครับ งวดที่แล้วสูตรผิดก็เยอะ สูตรถูกก็เยอะนะครับ เข้า 3 ตัวโต๊ด 125 นะครับ เลขที่ออกก็คือ 8521 ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลด้วยนะครับ เรามาเริ่มที่เด่นพัน ร้อย สิบ หน่วย หรือเด่นบนล่างใบที่ 1 ให้ดูด้านล่างนะครับ นี่นะครับขวามือในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงเด่น3 4 7 9 6และซ้ายมือในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงเด่น1 0 2 8 5ทุกคนสามารถจับเป็นคู่โต๊ดได้นะครับระหว่างกรอบสีแดงกับกรอบสีน้ำเงินนะครับให้ทุกคนพิจารณากันเองนะครับ มาต่อกับเด่นพันร้อยสิบหน่วยหรือเด่นบนล่างใบที่2ให้ดูด้านล่างนะครับ นี่นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีน้ำเงินขวามือเด่น5 6 2 4 3และซ้ายมือในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงเด่น0 9 8 7 1ให้เน้น8 9 0นะครับ มาต่อกับเด่นพันร้อยสิบหน่วยใบที่3ใบนี้เป็นเลขคงที่นะครับให้ดูด้านล่าง นี่นะครับขวามือในกรอบสี่เหลี่ยมสีน้ำเงินเลขเด่นก็คือ4 5 6 7งวดที่แล้วกลับมาเดินนะครับเลข5และซ้ายมือในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดง1 2 3 7งวดที่แล้วเข้า1 2นะครับทุกคนสามารถจับเป็นคู่โต๊ดได้นะครับ ระหว่างกรอบสีแดง1 2 3 7กับกรอบสีน้ำเงิน4 5 6 7เป็นคู่โต๊ด4ตัวนะครับ มาต่อกับเด่นพันร้อยหรือเด่นล่างใบที่1ให้ดูด้านล่างนะครับ นี่นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงขวามือเด่น6 1 8 3 9 4ให้เน้น8 3 9 4นะครับแต่ว่าผมกลัวมันจะหลุดก็เลยเพิ่ม1กับ6ไปอีก2ตัวนะครับก็ให้ทุกคนพิจารณากันเองนะครับ มาต่อกับเด่นพันร้อยแผ่นที่2ใบนี้เป็นสูตรใหม่นะครับให้ดูด้านล่าง นี่นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงขวามือเด่น2 1 3 4 6 9ให้ทุกคนพิจารณากันเองนะครับ มาต่อกับเด่นร้อยสิบหน่วยหรือเด่นบนทุกหลักแผ่นที่1ให้ดูด้านล่างนะครับ นี่นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงขวามือเด่น5 6 1 9 2ให้เน้น192นะครับ มาต่อกับเด่นร้อยสิบหน่วยหรือเด่นบนทุกหลักใบที่2ให้ดูด้านล่างนะครับ นี่นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงขวามือเลขเด่นก็คือ2 9 7 4 6ให้เน้น6 4 7 9 4ตัวนี้นะครับ มาต่อกับเด่น10หน่วยบนให้ดูด้านล่างนะครับ นี่นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงขวามือเด่น7 4 9 2 3 6พิจารณากันเองนะครับ มาต่อกับหลักพันหรือหลักสิบล่างตัวเดียวกันนะครับให้ดูด้านล่างนะครับ นี่นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงซ้ายมือเด่น1 3 9 2 0 4 6ให้เน้น1 3 9 2นะครับหลักพันหรือหลักสิบล่างนะครับ ผมชอบเลข3นะครับทุกคนชอบเลขไหนก็ให้พิจารณากันเองนะครับ มาต่อกับหลักร้อยหรือหลักหน่วยล่างตัวเดียวกันนะครับให้ดูที่ด้านล่าง นี่นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงเลขเด่นก็คือ8 3 6 1 2 9 0ผมชอบเลข9นะครับทุกคนชอบเลขไหนก็พิจารณากันเอาเองนะครับ มาต่อกับหลัก10บนให้ดูด้านล่างนะครับ นี่นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงขวามือเด่น7 3 6 0 8 5 2ผมชอบ2 5 6หลัก10บนนะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกแล้วก็พิจารณากันเองนะครับ มาต่อกับหลักหน่วยบนให้ดูด้านล่างนะครับ นะครับซ้ายมือในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงเด่น9 7 6 2 8 5 0หลักหน่วยแบบสร้างใหม่ มันหลุด2งวดแล้วนะครับผมก็เลยนำแบบ เทคนิคเดิมมาใช้นะครับ ก็คือปล่อยให้มันเดินเองนะครับ นี่นะครับ1 3 4น่าจะดับนะครับ มาต่อกับสรุป4ตัวตรงแต่ไม่ยอมตรงนะครับทำงวดไหนก็ไม่เคยตรง ผมใช้สูตรเยอะนะครับต้องมีสูตรใดสูตรหนึ่งที่หลุดนะครับ บอกกันทุกงวดนะครับงวดนี้วันที่12พฤษภาให้ดูด้านล่างนะครับ นี่นะครับตัวเลขสีแดงๆรวมทั้งหมด5ชุด มีเลข3925 4075 4825 4839 9270และแถมมาอีก1ชุดนะครับตัวกันนะครับก็คือ3960นะครับ ก็ให้ทุกคนพิจารณากันเองนะครับ จะตัดเล่นหรือว่าจับสลับไปมาบนล่าง ยกตัวอย่างเช่น3993 3663 3003 9669 9009 6006ให้จับสลับในตัวมันเองแบบนี้นะครับหรือจะตัด2ตัว39เป็น2ตัวล่าง960เป็น3ตัวบน60เป็น2ตัวบนแบบนี้นะครับก็ให้ทุกคนพิจารณากันเองนะครับ มาต่อกับสรุปใบที่2เป็นสรุป3ตัวบนนะครับ3ตัวตรงแต่นานๆจะตรงทีนะครับต้องมีสูตรใดสูตรหนึ่งที่ผิดนะครับ งวดนี้12พฤษภาให้ดูด้านล่างนะครับ นี่นะครับตัวเลขสีแดงๆรวมทั้งหมด16ชุดได้แก่เลข072 129 165 169 265 327 389 627 679 829 839 925 938 965 966 967ผมชอบ925นะครับผมว่า3ตัวบนน่าจะมีเลข9นะครับ ก็ให้ทุกคนพิจารณากันเองนะครับ มาต่อกับสรุปใบที่3เป็นสรุป2ตัวบนนะครับ งวดที่แล้วไม่เข้านะครับเข้าเฉพาะ3ตัวโต๊ดงวดนี้12พฤษภาให้ดูด้านล่างนะครับ นี่นะครับตัวเลขสีแดงๆรวมทั้งหมด26ชุด ซึ่งก็หลายตัวมากนะครับหลายชุดนะครับไม่รู้จะเน้นให้ตัวไหนก็ได้แก่20 25 27 29 30 32 36 38 39 50 52 56 57 60 65 66 67 69 70 72 75 76 78 79 87 89ผมชอบ25กับ60นะครับ ทุกคนพิจารณากันเองนะครับมีเลขเด็ดเลขดังก็ลองนำมาเทียบกันดูแล้วก็เลือกกันเองนะครับพิจารณากันเองขอให้โชคดีนะครับถูก4ตัวตรงสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับถ้าหากเพื่อนๆหรือ FC ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับยังไม่ผ่านกดเลยครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ